ไม่ได้ถามช่างไม่ได้บอกเนี่ยเราไม่รู้นะ จริงๆท่านยังต้องตรวจมั่งนะ เดือนหนึ่งดูสักทีนะก็จะมีอยู่รูเดียวให้ตรวจน้ำนะ แล้วก็คอยเติมนะครับ ระวังไว้ด้วยนะ รถมันรูปร่างดีจริงๆ รูปร่างงามสะอาดทรวดทรงดูดีไปหมดรอบคันเลยนะเนี่ย จะเรียกว่าโชคดีมากๆก็ได้นะครับ ที่ได้เจอรถแบบนี้สภาพแบบนี้นี่เรียกว่าโอ้เหลือเชื่อมากๆเลย เพราะถ้าได้รถมาแล้วมันเป็นรถสภาพเดิมเครื่องเดิมเราก็ดูแลบำรุงรักษากันไปตามมาตรฐานมันนะครับ แต่ถ้าเกิดไปได้รถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับ ในเมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่ สามสี่ บล็อกนะ หนึ่ง เจ สอง เจ อาร์ บี เจ็ด นะครับ หนึ่ง ยู แซด นะ หกร้อยหกสิบ เทอร์โบ เนี่ยก็มีอยู่ประมาณ สี่ บล็อกประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ขนาดของรถนะ ถ้าไซส์ซีดานมาตรฐานทั่วไปก็ หนึ่ง เจ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะ สำหรับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะ ก็ซีดานรุ่นใหญ่หน่อยนะ ถ้าเป็น อาร์ บี เด ก็จะเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับ ก็ไซส์มาตรฐานทั่วไปที่เขานิยมใช้กันนะ